อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ชีคจัสซิมเบื่อเกลเซอร์ถอนตัวเทคโอเวอร์ผีแล้ว ชีคจัสซิมจากกาตาร์ถอนข้อเสนอในการขอเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อย ด้วยความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนจะเป็นการเปิดประตูให้กับคู่แข่งโดยตรงอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟนั้น ทำให้กลุ่มทุนจากกาตาร์ถอนตัวจากการแข่งขันเพื่อครอบครองสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังหงุดหงิดกับตระกูลเกลเซอร์อย่างมาก คาดว่าจัสซิมได้เพิ่มข้อเสนอขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ไม่สามารถตอบสนองการประเมินมูลค่าของเกลเซอร์ได้อีกครั้งโดยข้อเสนอดังกล่าวคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า พันล้านปอนด์แต่ก็ยังน้อยกว่าที่ หกพัน ล้านปอนด์ที่เจ้าของชาวอเมริกันนั้นอยากได้ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าจัสซิมได้จากการหารือและเจรจาเพิ่มเติมถือเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่หลังจากข้อเสนออีกครั้งของพวกเขาที่เป็นข้อเสนอแบบควบคุมสโมสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปฏิเสธเขาจึงตัดสินใจดึงปลั๊กในการเจรจาออกหลังเจรจายืดเยื้อมานาน เก้า เดือน จัสซิมเชื่อว่าเขาจะได้เป็นเจ้าของทีมในฝันเมื่อพิจารณาจากผู้ที่ทราบถึงสถานการณ์นี้และรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น การออกมาของจัสซิมทำให้เซอร์จิมอยู่ในตำแหน่งผู้นำโดยมหาเศรษฐีจากธุรกิจปิโตรเคมีชาวอังกฤษดูเหมือนจะประสบความสำเร็จด้วยการเสนอราคาหนึ่งในสี่ของสโมสรซึ่งตรงกับราคาประเมินของตระกูลเกลเซอร์ รอยคีนตำนานนักเตะแมนยูเตือนเวรูนี่ที่เพิ่งรับงานคุมเบอร์มิงแฮมว่าให้เตรียมใจเจอกับเสียงวิจารณ์หากผลงานไม่เป็นไปตามเป้า คุณมีลัมพาร์ดเจอหลาดและรูนี่แต่เด็กเหล่านี้โชคดี ผมโชคดีที่ได้งานที่ซันเดอร์แลนด์งานแรกของผมหลังมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมแต่ปัญหาคือเมื่อคุณมีอาชีพค้าแข้งที่ดีเมื่อคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากคนก็จะเล่นงานคุณทันที สถิติของรูนี่ในตอนนี้ไม่ดีนักเพราะเขามีงานที่ยากไม่ต้องสงสัยเลยสิ่งแรกที่คนอื่นจะพูดก็คือเพราะคุณเป็นผู้เล่นระดับท็อป ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นผู้จัดการระดับท็อป แต่เวรูนี่ก็เหมือนกับตัวผมเองที่กำลังเรียนรู้วิธีการแต่เมื่อคุณมีอาชีพที่ดีแล้วคนพร้อมจะโยนใส่คุณทันทีเรากำลังเรียนรู้เหมือนคนอื่นๆ